ครับผมตอนนี้พวกเรา3คนก็ได้มาถึงกลุ่มทอผ้าไหมบ้านสอยหมู่18ตำบลจานลานอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้พวกเราก็ได้อยู่กับคุณแม่ประธาน สวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่
คุณแม่คือ
ค่ะ คุณแม่คือคุณแม่ เป็นประธานกลุ่มนะคะ ประธานกลุ่มแม่บ้านทอผ้าหมู่18บ้านสอยค่ะชื่อข้ามจันทร์ชัยขาวนะคะ
ครับผม
คุณแม่คำจันทร์คุณแม่หยังคะนี่
คุณแม่ถนอมคุณพิโลค่ะรองประธานค่ะ
คุณแม่
สวัสดีค่ะ คุณแม่เพ็ญศรีชินโคตรพงศ์ค่ะ
นะครับ
หนูสงสัยหนูยกมือหน่อยบอก
ว่า
เมื่อกี้เฮามันบ้านเนี่ยบ้านสร้อยเนี่ยมีสองหมู่เหรอคะ ที่ทำผ้าไหมมีสามหมู่
สามหมู่แต่ทำสองหมู่
มีหมู่10แล้ว แล้วทำไมมีหมู่18ขึ้นมาอีกคะ
คือ18แยกจากหมู่3เพราะว่าหมู่3มันหมู่ใหญ่
อ๋อ
ก็เลยให้แยก แต่ก่อนก็อยู่หมู่3ค่ะ
ตั้งแต่ที่แรกๆเริ่มเดิมที่คือบ้านสอยที่มีแค่หมู่10นะคะ
ครับ
เออไม่ใช่มีหมู่3แต่เพิ่นก็แยกออกมาเป็นหมู่ที่10บ้านที่นี่มีหมู่บ้านขยายออกไปหลายแล้วเพิ่นก็แยกออกมาเป็นอีกเมื่อปี2536แยกหมู่บ้านออกมาเป็นอีกคือเป็นหมู่ที่18นะคะ
คือหมู่เลย
แต่ก็ลูกหลานเดียวกันค่ะ
ครับผมแม่ครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นของการก่อตั้งกลุ่มเริ่มต้นน่ะตั้งแต่ปีไหนพ่อสอนได้แม่พวกลูกๆอยากรู้
ปีพศ2521
21
ค่ะเริ่มจากกลุ่มหมู่ที่10นะคะ ตอนนี้ในจำนวนกลุ่มที่มีสมาชิกมันใหญ่ขึ้นนะคะเท่ากับขยายออกมานะคะ ขยายเพื่อว่าเขาจะได้ ขยายตลาดออกไปอีก
ครับ
ละเอียดกูบอกมา
ไปค่ะ
สมาชิกแม่มีจะคนครับแม่เนี่ย
สมาชิกตอนนั้นมีอยู่30คนนะคะ
30
มี30คนแต่ว่าเพิ่นก็เขาแก่ไปนั่งเพิ่นก็ไปนั่งนะคะ
ครับผม
เขาก็ได้ เฮ็ดยางมาตั้งมาต่อเนื่องนะคะอย่างไหมจากรุ่นสู่รุ่นมาไอ้มาไม่ใหญ่มาแม่มา จนมาหอดพวกพวกเฮาเป็นรุ่น
ที่สี่
ที่สี่วัน
จุดของการเริ่มต้นก่อตั้งกลุ่มครับนะครับ
แม่บ้านหลังนี้เป็นแหล่งผลิตเลยป่ะจ๊ะ
แม่นค่ะเป็นแหล่งผลิตแล้วก็ เฮ็ดอยู่คนละบ้านนะคะแต่ว่าเอามารวมกันเวลามีหยังเขาก็เอามารวมกัน
หนูอยากรู้ขั้นตอนการผลิต กว่าสิเป็นผ้าไหมแต่ละผืนมีกระบวนการยังไง
ก่อนจะมาเป็นผ้าไหมเนาะค่ะเฮาก็เลี้ยงนั่นล่ะเลี้ยงตัวนั้นมา
จ้ะ
ตัวนี้บ่แม่
จ้ะ
อะไร
<laughs> ก็เลี้ยงตัวนี้เพิ่นเอามาให้จากศูนย์ค่ะ
จ้ะ
จากศูนย์มอนไหมอุบลราชธานีค่ะเอามาให้เป็นตัวน้อยๆยังเป็นไข่อยู่ บ้านที่พวกแม่เขาเอามาเลี้ยงก็เป็นแบบนี้นี่ไว้หานี่ไว้เพิ่นทำรังแล้ว
อ๋อ
ก็ได้มาอย่างนี้บ้านนี้ตัวนี้เขาทางแล้วแม่พวกแม่ก็ไปสาวนั่น
นี่คือตัวสี
เอาไปเอาไปเฮ็ดเป็นเส้นไหม
เขียว
จ้ะ
ที่อยู่กับโบงค่ะ เอาไปเป็นเส้นไหมมาอันนี้ แม่พวกแม่ก็เอามาฟอก
ค่ะ
มาฟอกมาย้อม ย้อมแล้วก็จังเอามาทอเป็นอันผ้าไหมนี่ค่ะ
แม่
พวกแม่จ้า
นี่สีเขียวอยู่บ่ถ้าเป็นสีเหลืองที่เอาขอหลอกเลยบ่
นี่ตัวนี้สุกแล้วค่ะ
ทุกแล้วเอาขอหลอก
เขาล่าง
จ้าเอาเขายอแล้วมันก็เข้าค่ะ ตัวนี้เฮ็ด
อ๋อ
นี่ราคาแรงที่ได้แรงไปแรงมาของตัวนี้ราคา
เอาล่างปุ๊บกินได้คือแม่
จ้า
แต่ว่าเฮาเลี้ยงอยู่นี่แม่นบ่จ้าบ่ได้เลี้ยงนำหมู่10แม่นบ่
บ่ค่ะเลี้ยงอยู่บ้านไผบ้านมันเป็นของไผของมันค่ะ
เป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มอยู่แต่ว่าในนามกลุ่มแต่ว่าก็เลี้ยงเป็นของไผของมันน่ะนะค่ะเป็นส่วนตัวไผมัน
พอต้นเหลืองเหลืองเอาขอดีปุ๊บ
จ้า
จังมือไม่
ก็มื้ออื่นมันก็เป็นค่ะ
เป็นสีเลย
จ้ามื้ออื่นก็เป็น
แล้วอีกจังมือเราเก็บได้ครับ
ก็3คืนมื้ออื่นก็เก็บได้อยู่ค่ะ
อ๋อเริ่มหนาวแล้วแม่เนาะ
จ้า3คืนมื้ออื่นเราก็เก็บ
เดี๋ยวใส่หมู่บ้านนี่
เก็บได้ละบาดเฮาก็เอาไปสาวเป็นเส้นค่ะ
ครับต้องหลอกกาววะ
ก็บาดที่เป็นเส้นไหมเราก็มาหลอกกาวอีก
พ่อ
ค่ะ
แล้วจังเอาไปย้อม
แม่นค่ะหลอกกาวแต่ยังยอมค่ะถ้ามันสิบ่กินน่ะนะค่ะสีสิบ่กินค่ะ
อืม
ย้อมแล้วก็เข้ากระบวนการ
ยอมแล้วก็เข้ากระบวนการทอบาดนี้ค่ะ
จ้า
จ้า
แม่ครับ อัตลักษณ์หรือความโดดเด่นของผ้ากลุ่มเฮามันอยู่หม่องใดครับ มันอยู่ที่ลายหรือที่สีที่ผ้าเฮา
มันอยู่ที่ลายกับอยู่ที่สีค่ะของเฮานี่มันจะมีเป็นผ้า ย้อมสีธรรมศาสตร์แล้วก็ติดตานกยูงพระราชทานทั้งตานกยูงพระราชทานทั้ง นกยูงทองนกยูงสีเงินนี่นะ
แม่อันติดตามนกยูงนี่คือหยังคะ
ตานกยูงนี่คือตานกยูงพระราชทานของพระราชินีเพิ่นถ้าแม่นผ้าของเฮานี่ถ้ามันบ่ได้มาตรฐานหรือสีมันจะตกหรืออันนั้นมันก็จะติดตาบ่ได้นั่นนะค่ะ ตรงอันตรงที่อันผ้าของเฮาจงได้มาตรฐานคือ สีบ่ตก
ค่ะ
เขาการันตีได้ว่า อันแท้100%เขาก็จะได้ติดตาให้นะ
ผ้าไหมแท้100%
100%ค่ะ
ย้อมสีธรรมชาติ
ย้อมสีธรรมชาติไม่มีเคมีผสม
ไม่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นเคมีก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าสีตกถ้าเฮาล้างออกมันติดสีนิดเดียวก็บ่ได้เลยค่ะต้องน้ำใส อันนั้นเลยก็จังได้
นี่คือมาตรฐานของผ้าไหม
ถ้าบางสันเพราะว่ามันจะตัวนี่แบบละเอียดยิบถ้ามันเอานิดเดียวก็คือติดบ่ได้
เพราะฉะนั้นผู้ใดซื้อไปนี่บ่ผิดหวังแน่นอน
แน่นอน
นะคะอ่ะผู้ใดที่สนใจอยากได้เป็นของฝากของต้อน อยากได้กลับบ้านเฮ็ดจังไดค่ะแม่
ก็ติดต่อมาค่ะก็อัน
ค่ะ
ว่าอันติดต่อมาเบอร์โทร 0629901134 แล้วก็ทาง เพจก็คือบ้านผ้าไหมเมธานอมค่ะทางเพจทางไลน์ก็คือเมธานอมกุมิโลค่ะ
บ้านยังแม่
บ้านซอยค่ะ
หมู่ใดครับ
หมู่ซอยหมู่บ้านซอยหมู่18ตำบลจรัญอำเภอพะนา จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
โอ้
มาที่นี่ได้เลย
ได้สินค้างามได้ผางามกับมองนี้แหละครับ
เอาละค่ะมื้อนี้คำแก้ว
เฮ้ยคำรวย
คำรวยคำหยัง
คำหาน
ต้องขอขอบคุณแม่ๆทั้งสามท่านนะคะ
ครับผม
แม่เพ็ญศรีแม่ถนอมแล้วก็แม่คำจานนะคะที่มาให้ความรู้กับลูกๆนะคะ
ครับ
เป็นจังใดกับอุดหนุนนะคะสินค้าไทยคุณภาพดีแน่นอน ไปไซส์คนก็จำได้ ไปไซส์คนก็อยากได้
นี่คือผ้าไหมบ้าน บ้านสร้อย คุณแม่บอกหนึ่งชิ้นในมือท่าน คือสร้างลูกหลานคนต่อไป แม่นบ่
อ้าววันนี้ลาไปแล้วจ้า
ไปครับ สวัสดีครับ
ได้แต่แอบฮัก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 อายต่อไป ติดตามกด